สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักคนในความลับนะคะสำหรับชาวธาตุไฟนะ ชาวธาตุไฟคือชาวราศีเมษสิงห์ธนูค่ะ ประจำปักษ์หลังของเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดนะคะ อ่าเรามาเริ่มกันที่พลังงานของชาวธาตุไฟก่อนนะคะ อ่าไพ่ใบแรกขึ้นมาค่ะ The Tower นะคะ Queen of Swords Page of Cups ค่ะ The Emperor สามดาบค่ะ Nine of Pentacles Queen of Pentacles ค่ะ Death King of Swords และ แปดเหรียญค่ะ โอเคค่ะสำหรับพลังงานของชาวธาตุไฟเนาะก็บอกเลยว่าช่วงที่เป็นอยู่นี้หรือว่าก่อนหน้านี้ หรือตอนนี้คุณกับเขาอาจจะมีปัญหากันค่ะ อาจจะมีประเด็นอาจจะมีปากเสียง อาจจะมีเรื่องราวทะเลาะกัน แล้วจนถึงขั้นแบบว่า เอ่ออาจจะเป็นเรื่องทะเลาะกันขั้นรุนแรงเกิดขึ้นได้นะคะ ในตรงนี้เนาะสำหรับคู่ของชาวธาตุไฟ และอาจจะเคยมีการอยากที่จะยุติความสัมพันธ์ หรือตัดสินใจที่จะจบความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ แต่พอสุดท้ายแล้วอ่ะมันก็ยังคงเอ่อคลาคาซังกันอยู่ ยังคงตัดกันไม่ขาดอะค่ะ พลังงานของเขาขึ้นมาโดดเด่นเนาะยังไงแล้วเขาเป็นคนที่มี power มีอีโก้ แล้วก็เป็นคนที่ชาวธาตุไฟรู้สึกว่าอยู่กับเขาแล้วรู้สึกอบอุ่นใจอะค่ะในตรงเนี้ย ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ ก็บอกเลยว่าตัวชาวธาตุไฟก็หลงเสน่ห์เขาอะค่ะ ตกหลุมรักเขา โดยที่ว่ามันเหมือนกับ เขาเอ่อตรงสเปคตรงไทยเข้ามาเติมเต็มอะค่ะ แม้แต่ว่าอาจจะรู้สึกผิดนะ แต่ว่าก็เหมือน ทำตามเสียงหัวใจตัวเองเรียกร้องอะโดยที่ว่า ไม่รู้ว่าผลข้างหน้าจะเป็นยังไง แต่ว่าขอแค่วันนี้แค่มีเขาอยู่ตรงเนี้ย ชาวธาตุไฟก็รู้สึกอบอุ่นใจอะค่ะ ในช่วงเดือนนี้ค่ะ ปัญหาที่จะเกิดขึ้นนะคะ ก็จะเป็นปัญหาระหว่างคุณกับเขาและคนของเขาเนาะ ตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังอะค่ะ ถ้าเหมือนกับว่า ถ้าล้ำเส้นออกไปอะหรือว่าถ้ามีประเด็นกันเกิดขึ้นอะจะเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตนะ จะเป็นเรื่องที่อาจจะทำให้เกิดความวุ่นวายกันกลาหล บานปลายไปได้อะค่ะ ในตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะ อืม ถ้าเป็นเรื่องของใจแล้วตัวคุณเองมีใจให้กับเขามากๆ แล้วก็คาดหวังถึงความสัมพันธ์ที่ชัดเจน อยากที่จะหลุดพ้นจากสิ่งเหล่านี้หรือสถานะที่เป็นอยู่ตรงนี้ เหมือนกับเขาก็ยังไม่ได้แบบสร้างความชัดเจนให้กับคุณแล้วเหมือนเขาก็ไม่สามารถที่จะเลือกใครคนใดคนหนึ่งได้นะเวลาเนี้ยค่ะ มันก็เหมือนชาวชาวธาตุไฟเวลาอยู่กับตัวเองก็เหมือนพยายามที่จะตัดสินใจพยายามที่จะคิดตัดสินใจให้เด็ดขาดเนาะที่จะหลุดพ้นไปจากตรงเนี้ย แต่พอสุดท้ายแล้วอะค่ะ มันยังตัดไม่ได้ยังไงแล้วพลังงาน ของคุณกับเขายังขึ้นมาคู่กันอยู่มันตัดไม่ขาดแน่นอนนะคะในตรงนี้เนาะยังคงแบบไปต่อในความสัมพันธ์เนี้ย มันเหมือนกับพอ เอ่อ หายโกรธหายงอนกลับมาคุยกันกลับมาคืนดีสานความสัมพันธ์กันใหม่อะค่ะ มันก็ยังวนเวียนอยู่แบบนี้ค่ะในความสัมพันธ์ตอนนี้นะคะ โอเคค่ะ เรามาดูพลังงานของเขากันนะคะ Judgment ค่ะ เจ็ดดาบ King of Wands นะคะ สามดาบ และ Death ค่ะ พลังงานของเขานะคะ ก็บอกเลยว่าเขาก็อยู่ในช่วงเวลาที่คิดตัดสินใจเนาะ อยากทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้มันชัดเจนหรือว่าให้แบบพยายามที่จะตัดปัญหาค่ะ หรือพยายามที่จะแก้ไขมันนะ แต่ก็เหมือนกับตัดใครไม่ได้เลยอย่างที่มิกาบอกเนาะ พลังงานมันพัวพันนะคะ ระหว่างคุณกับเขาก็ เอ่อ มันเหมือนกับ ความสัมพันธ์มันลึกซึ้ง มันแบบผูกพันกันมาเนาะ มันก็ไม่สามารถที่จะตัดใจได้ แต่เขาก็ยังให้ความชัดเจนกับคุณไม่ได้อะค่ะ แต่ถามว่า <clears throat> เขารู้สึกดีกับคุณไหม รู้สึกดีกับคุณไหม คิดถึงคุณไหม คิดถึงเนาะ แล้วก็ยังเป็นอะไรที่เขายังแบบ เอ่อ ยังเป็นปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์แบบเราสามคนตรงเนี้ยค่ะ เขาก็อยากที่จะเคลียร์ตรงนี้ให้มันจบไปเนาะ แต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่สามารถจะตัดใจได้เหมือนกันอะค่ะ ก็ณตอนนี้เวลานี้เขาก็คิดถึง เขาก็รู้สึกผูกพันกับคุณมากๆแล้วอะค่ะ มาดูกันค่ะว่าเขามีใจให้กับชาวธาตุไฟไหม Page of Swords Queen of Wands นะคะ Wheel of Fortune คุณเป็นคนมีเสน่ห์สำหรับเขาเนาะ แต่คุณก็เป็นคนที่แบบ เอ่อ เขาเรียกอะไร มันเหมือนมีเสน่ห์ แล้วก็ เอ่อ ดูหัวดื้อหัวรั้นน่ะ แต่ว่าก็ยังเป็นคนมีเสน่ห์สำหรับเขาอยู่ดีอะค่ะ ตรงนี้เขาอยากที่จะ อืม เหมือนตอนแรกเป็นการหลงเสน่ห์อะ แล้วก็เหมือนอยากที่จะคุยอะ พอคุยไปคุยมามันรู้สึกผูกพัน รู้สึกมีใจ รู้สึกแบบเป็นความรักขึ้นมาค่ะ แล้วก็อยากที่จะสานต่อเนาะ หกไม้ขึ้นมา มันเป็นความผูกพัน มันเหมือนกับว่าพอคุยกันไป คบกันไป ดีลกันไปอะค่ะ มันรู้สึกผูกพันนะ รู้สึกแบบ เอ่อ ความ เขาเรียกอะไร ความรัก ความผูกพันมันค่อยๆมากขึ้นมากขึ้นน่ะค่ะ อืม จนตอนเนี้ยเขารู้สึก ยังไงแล้วยังไม่อยากที่จะเสียคุณไป แล้วก็ยังรู้สึกหวงแหนคุณมากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำเนาะ โอเคค่ะ มาดูกันค่ะว่าคุณจะสามารถ ตัดใจจากเขาได้ไหมเอ่ย สี่ไม้ค่ะ หกเหรียญนะคะ The Fool ค่ะ Nine of Swords ค่ะ Temperance อืม พยายามอยู่นะคะ แต่ก็ทำไม่ได้ มันเหมือนกับว่าตรงเนี้ยค่ะ ไม่ว่าจะยังไงคุณก็ยังเลือกที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ คุณก็ยังเลือกเขาอยู่ดีเนาะ มันเหมือนกับสุดท้ายแล้วไม่อยากคิดอะไรมากค่ะ อะไรจะเกิดก็เกิด ปัญหาให้เป็นเรื่องของวันข้างหน้า ขอแค่วันนี้ยังได้คุยยังได้คบกันอยู่ คุณก็รู้สึกอบอุ่นใจแล้ว มันเหมือนกับ ไม่ว่ายังไงก็ยังเลือกที่จะให้โอกาสเขา คุณก็พยายามแล้วเนาะ แต่มันก็ทำไม่ได้ สุดท้ายแล้ว แพ้ใจตัวเองค่ะ สุดท้ายแล้วก็ยังคงประคับประคองความสัมพันธ์นี้อยู่ ยังไม่สามารถที่จะตัดเขาได้ เขาก็ตัดคุณไม่ได้ คุณก็ตัดเขาไม่ได้อะค่ะ ยังคงวนเวียนอยู่แบบนี้ค่ะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ จะเป็นอย่างไรต่อไปเอ่ย สามไม้ค่ะ สี่ไม้ค่ะ แปดถ้วย Nine of Swords สิบดาบนะคะ The High Priestess ค่ะ Nine of Pentacles ห้าเหรียญ หกเหรียญค่ะ และตามมาด้วยเจ็ดถ้วย อืม โอเคค่ะ สำหรับแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ก็บอกเลยว่า อ๋อ ตัดกันไม่ขาดเนาะ ในตรงนี้ค่ะ ไม่ว่าจะมีการห่างกันไป จบกันไป เอ่อ เหมือนกับอาจจะพยายามที่จะ เอ่อ บอกเลิกหรือยุติความสัมพันธ์ แต่พอสุดท้ายแล้วมันก็วนเวียนกลับมาค่ะ สุดท้ายแล้วเลิกกันไม่ขาด สุดท้ายแล้วก็ยังมีการรีเทิร์นกลับมา ดีลกันใหม่ คุยกันใหม่ ในตรงนี้ค่ะ เอ่อ แนวโน้มความสัมพันธ์คุณกับเขาอาจจะเจอเรื่องราวที่อาจจะต้องยุติความสัมพันธ์เกิดขึ้นอีก หรือว่ามีการตัดสินใจที่จะ move on ไม่ว่าจะเป็นฝั่งเขาหรือฝั่งคุณเนาะ แต่ยังไงแล้วก็ความเจ็บปวดชาวธาตุไฟตรงนี้เสียใจค่ะ รู้สึกผิดหวังเนาะ แต่ก็พยายามทำใจอะค่ะ แต่มันก็สุดท้ายแล้ว อ๋อ ก็เขาก็วนเวียนกลับเข้ามา ตัวคุณเองก็ยังไม่สามารถที่จะ move on ได้เด็ดขาดจริงๆ ว่าสุดท้ายแล้วมันยังคงวนลูปอยู่อะค่ะ พลังงานยังขึ้นอยู่เป็นรักซ้อนซ่อนรัก เป็นความสัมพันธ์อึมครึมไม่ชัดเจนอยู่เนาะ แล้วก็ยังคงมีใจให้กับเขา แต่ก็ยังรู้สึกว่ามันยังมีความน้อยความน้อยใจอะ อยากให้เขาเทคแคร์ อยากให้เขาดูแล อยากให้เขาให้เวลากับคุณให้มากกว่าเดิม แต่มันก็เหมือนกับเขาก็ทำไม่ได้อะค่ะในตรงนี้ แต่สุดท้ายแล้วคุณก็ยังเลือกให้โอกาสเขาอยู่ แล้วก็ยังเก็บ เอ่อ อะไรต่างๆมาคิดเยอะคิดมากอยู่อะค่ะ เหมือนกับว่าเวลาที่มีเขาคุณรู้สึกอบอุ่นใจ คุณรู้สึกมีความสุขแหละ แต่เวลาที่คุณอยู่คนเดียวคุณก็รู้สึกเศร้า รู้สึกทุกข์ รู้สึกนอย รู้สึกแบบน้อยใจในสิ่งที่เป็นอยู่ หรือว่ารู้สึกเสียใจในสถานการณ์ สถานะความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ อืม มันก็เลยกลายเป็นคิดเยอะคิดมากค่ะในตรงนี้ บางทีบางครั้งนอนไม่หลับเนาะ เครียดกดดันตัวเองอะค่ะ แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะหลุดพ้นจากความสัมพันธ์นี้ได้จริงๆเนาะสำหรับชาวธาตุไฟนะคะ ยังไงแล้วมิกะก็ขอให้ชาวธาตุไฟนะคะ คนในความลับเนาะ ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีนะคะ และกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ